โอ้ยไม่ต้องไปไหนอะพี่คุยกันตรงนี้
เอาเอาอย่างนั้น
ตรงนี้เลยเหรอ
อ่าเนี่ยนั่งมานี่เนี่ยเนี่ย
ได้ได้ตรงนี้คุณนั่งเลยคุณนั่งเลยคุณนัท
อ่ะ
ว้ายอะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะผมนั่งนี่เหรอ
เออ
สังกะสีร้านข้างๆเขาโมโหหน่อย
เวลาลมแรงเขาจะมีเตือนไงลมแรงปังปังปังนิดนึง่
ใช
อันนี้อะไรล่ะเนี่ย
อ่ะ
นี่
คุณถืออะไรมาฮะ
อะไรอีก
ในร้านเนี่ยเราก็จะมีนอกเหนือจากข้าวแกงนางงามแล้วเนี่ยก็จะมีร้านขนมที่
ครับ
อ่ามีขนม
เขามาขายด้วย อย่างอันนี้ก็เป็นขนมแบบว่าสิบบาทเท่านั้นเองหุ่นไหว้พระจันทร์สิบบาท
อืม
เฮ้ย
สิบบาทไส้ทุเรียนด้วยนะ
ด
ไม่เป็นไรี
มาถามเรื่องเคล็ดลับการดูแลบุตรบ้างดีกว่า
อืม
ค่ะ
เออเพราะว่า
บำรุงบำเริงลูกบ้างไหมจนตอนที่พี่ท้องอ่ะ
เนี่ยเคล็ดลับคือการแบกข้าวสาร
มีการตุ๋นยาจีนไหมหรือต้องทำอะไรไหมคุณบุ๋ม
เอ่อ รังนกไหม
อืมไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
ใช้ชีวิตปกติมากๆเพียงแต่ว่าคุมน้ำหนักเพราะว่าด้วยความที่เราอายุเยอะแล้วเราก็เป็นสาวอวบอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ดังนั้นการท้องแล้วจะให้บุ๋มน้ำหนักเพิ่มไปเหมือนครั้งแรกท้องแรกเมื่อสิบหกปีก่อนน่ะไม่ไหวได้ทฤษฎีใหม่แต่ก่อนล่ะเราจะเข้าใจว่าตอนท้องเนี่ยเราจะขึ้นได้สักประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง โล
ครับใช่
ฮะ
ใช่ไหมคะแต่สมัยใหม่ไม่จำเป็นต้องขึ้นเลยถ้าคุณแม่น้ำหนักเยอะอยู่แล้วบุ๋มขึ้นโลเดียวทั้งท้องบุ๋มขึ้นโลเดียว
อ๋อมีหน้าล่ะ
แล้วน้ำหนักบุ๋มก็ลงด้วย
เดี๋ยวก่อนพี่ทำยังไงอะไอการแล้วความอยากในการกิน
ใช่ ก็คือกลายเป็นว่าไอ้พวกของกระจุกกระจิกก็ตัดไอ้ที่เป็นน้ำตาลเราก็ลดลงเพราะเรากลัวเป็นเบาหวานเพราะว่าคนท้องจะ
เหรอ
อ่
มี
เออเบาหวาน
า
ฮอร์โมน
แฝง
ใช่ฮอร์โมนฮอร์โมนมันจะทำให้เราสามารถเป็นเบาหวานง่ายกว่าคนปกติสามเท่าก็เลยกลายเป็นว่าขุนก็กลับมาสับคนก็เลยดูไม่ออก
เป็นเบาหวานได้ง่ายอ่า
อ่าอันนี้
เออ ขึ้นโลเดียวนี่น้อยมากนะ
อืม ขึ้นโลเดียวทั้งท้องเลย
น้อยมากน้อยมาก
ขึ้นโลเดียวน้อยมากเลยอะเพิ่ง
อืม
ใช่
ไม่เคยไม่เคยได้ยินเลยนะเนี่ย
แล้วน้องก็ออกมาสามโลนะคะ
นะ
เออ
แล้วคุณฝึก
เออ
คุณแฟนคุณยังไงครับเพราะว่าบทบาทมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเหมือนคุณทำทุกอย่างแล้วก็คนเลี้ยงก็ก็คือ
สามี
ก็คือตัวสามี
อืม
ค่ะ
คุณต้องฝึกสามียังไงครับ
ว้ายไม่ได้ฝึกค่ะพี่เขาแบบเขาเป็น
<laughs>
Family Man มากๆค่ะ
อ่าเขาชอบ
เขาชอบความความมีครอบครัวเขาตั้งสโลแกนเขาเลยค่ะเขาบอกว่าชีวิตเขาเหมือนยุงค่ะ
ทำไมอ่ะ
เกิดมาเพื่อสืบพันธุ์แล้วตายไป
อ๋อ
เออ
เอออันนี้ดี
น่าเอ็นดู
เอ็นดูนะ
เออน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูมาก
เออ
คุณนี่หาสามีได้เข้ากันมากเลยอ่ะ
เขารู้ เออ รู้ชะตากรรมเลยโอเคสืบพันธุ์
เออดีน่ารัก
สืบ
<laughs> แล้วก็
น่ารัก
พันธุ์แล้วตายไป
ตายไป
หลายคนอาจจะเห็นภาพแบบว่าคุณสามีเลี้ยงลูกเก่งป้อนข้าวฟุบฟับทำนู่นทำนี่ใช่ค่ะแต่พอเป็นกลางคืนกลายเป็นบุ๋มดูแลน้องทั้งหมด
อืม
อ่
อืม
เพราะน้องติดบุ๋มมากก็คืออยู่บนอกแล้ว
า
ยังไงก็นมมาเนาะ
บุ๋มนั่ง เนาะใช้ใช้คำว่านั่งนั่งหลับค่ะ
อืม
เพราะน้องจะชินกับท่านั่งของบุ๋มที่อยู่ในอ้อมอกแล้วก็เขาจะอยู่เงี้ยบางทีบุ๋มแอบสไลด์ตัวนอนเพื่อนอนกับเขาบ้างเขาก็จะเอ๊ะเอ๊ะเออเราก็ต้องแต่ดังนั้นบางทีตั้งแต่ตีสองที่ปั๊มนมจนถึงหกโมงเช้าบุ๋มนั่งอยู่อย่างนั้นน่ะ
ไม่ได้ โอ้โห
เฮ้ย
นี่คือเหตุผลว่าทำไมสามีถึงปล่อยให้บุ๋มไปที่อื่นไปพักผ่อนไปใช้ชีวิตของบุ๋มเองบ้างเพราะเขารู้ว่าบุ๋มหนักกับทุกอย่างขนาดไหนกลางวัน
เออ เหนื่อยนะ
ออกไปถ่ายละครถ่ายหนังเสร็จกลับมาเลี้ยงลูกต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือมันแบบเพื่อทุกๆคนแต่มันไม่มีอะไรที่เพื่อบุ๋มเองไง
อืม
inbox เข้ามาสดๆกับรายการของเราว่าสามีคนนี้ได้จากการมู
รายการสดตรง
จริงไหม ถ้าจริงช่วยแบ่งโลด้วย
แชร์โลแชร์โล
แชร์โล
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 แจ้งพิกัด
แจ้งพิกัดซิใช่
เอ อ
ทำไมต้องมู
ไหม เออ
ไม่ก็คือช่วงนั้นคือโสดมาสักพักค่ะ
อะไรพี่บุ๋มเนี่ยนะแบบคนจีบเยอะมาก
จริงๆค่ะ โสดใช้คำว่า ใช้ คนจีบกับโสดเนี่ยต่างกันนะ
อ่าอ่าอ่า
คนจีบเนี่ยคือคุยคุยคุยแต่ก็ถือว่าโสด
อ่า
ยังไม่ถูก
เพราะเรายังไม่ตกลง
อ๋อยังไม่ได้ตกลง
อ่า
กับใครถูกไหมเราก็ถือว่าเรายังโสดอยู่
อ่า
แล้วพี่ไปขอที่ฮ่องกงพี่บอกว่าอย่างไร
ไม่ ก็มันเริ่มโสดมาสักพักหนึ่งใช่ไหมคะก็มีฝรั่งมาจีบเยอะมาก
อ่า อ่าอ่าอ่า
มีฝรั่งมาจีบนู่นนี่นั่นอะไรเยอะมากแต่เราก็ยังแบบไม่ถูกใจเราก็ยังรู้สึกว่าชีวิตเรา
ทำไมทำไมฝรั่งไม่ดีตรงไหน
เรา
ทำไม
คือหนู
พอแล้วมันก็อร่อยนะมันก็
เขาไม่ได้เขาไม่ได้อยู่เมืองไทยค่ะพี่
อ๋อโอเคโอเค
แต่ทีนี้เนี่ยถามว่าเออก็อยากให้มีคนสักคนหนึ่งเข้ามาจะไม่มีใครมาดูแลเราเลยเหรอ
อ่า
อืม
ก็เลยไปที่องค์เทพเจ้าที่ผูกด้ายแดงอะ
อ่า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 
ที่ฮ่องกง
อ่าอ่าที่
ที่
ที่
ฮ่องกง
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 ศาลเจ้าศาลเจ้านั่นแหละศาลเจ้าที่คนไทยไปจุด
ค่ะ ดังๆอ่ะ
อ่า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 
จุดธูป
ใช่ใช่
ถูก
วงอ่ะ
ใช่ใช่อันนั้นแหละค่ะก็เลยไปผูกด้ายแดงแล้วบอกว่าขอให้เนื้อคู่คนที่แบบคือเนื้อคู่จริงๆของลูกมาเหอะแค่นั้นเอง
อ๋อ แล้ว
แล้วล่าสุดก็เลยต้องพาเขาไป
อะไรอย่าเพิ่งจะจองตั๋วแล้วเหรอ
จองตั๋วสิวะ
แล้วล่าสุดก็เลยต้องพาเขาไปที่ฮ่องกงค่ะไปต่อหน้าเทพเจ้าไปไหว้แล้วบอกว่าหนูได้มาแล้วนะคะ
ครับ เอ
เออ
อ
เออหนูมา
ออกพาเขาไปด้วย
อ่าพาเขาไปด้วยแล้วเขาก็เลยยืนจับมือผมแล้วเขาบอกว่าได้ลูกมาคนหนึ่งแล้วครับ
คนนี้คือคนคนเดียวที่คุณบุ๋มแบบแต่งจดทะเบียน
ใช่ค่ะจดทะเบียนสมรสเลยค่ะ
ก่อน ก่อนหน้านั้น
ไม่จดเลยค่ะ
ไม่มีเลย
อ๋อ
ไม่มีใครสามารถผูกมัดดิฉันได้
เออทำไมอ่ะพี่ทำไมต้องเป็นคนนี้แล้วทำไมต้อง
ไม่รู้เหมือนกันน่ะพูดยากอ่ะแต่พอมาเป็นคนนี้เรารู้สึกว่า
เออ
เราคุยอะไรหลายๆอย่างมากคุยกันเยอะมากจนกระทั่งชีวิตเราเริ่มอยากสร้างหลักฐานอะไรด้วยกันแล้วเหมือนดวงอเล็กเขาจะดีด้วยมั้งเขาก็แบบพ่อแม่แต่งงานปุ๊บเขาก็
ครับ
เออมาเลย
มาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ่าใช่
อืมอืมอืม
อันนี้มีเหมือนกันเหมือนเขารอนะ
อืม
ใช่พี่
เหมือนเขารอ
อ้าวมาแล้วไปดีกว่า
เออ เขาชอบชอบอะไรที่ถูกต้องเออ
เออเขาชอบอะไรถูกต้อง
เออ
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออก็เลยเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าเขาก็ซื้อที่ไว้เยอะอ่าก็มรดกเอยอะไรเอยมันเป็นเรื่องของทรัพย์สินแล้วการทำงานหลายๆอย่างค่ะ
อืม
มันก็จริงอ่ะ
อืม อ่ะ
เข้ามาลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับกับชีวิตคุณบุ๋มมันยังไม่หมดเท่านี้ฮะคุณอยากเห็นความแปลกในชีวิตคู่ของเขาบ้างไหมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะชัยเข้าไปเราจะ
ฮะ
ใช่
ทำตัวเหมือนพาราไซต์แล้วเราก็เข้าไปข้างใน
เข้าไปเออจะได้รู้อะไรลึกๆกว่านี้
เราจะได้รู้อะไรลึกๆนะครับเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
ครับ